ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ เป็นสนามบินนานาชาติหลักของประเทศไทย ให้บริการทั้งในประเทศและระหว่างประเทศ โดยมุ่งมั่นพัฒนาคุณภาพบริการ และความปลอดภัยสู่มาตรฐานระดับโลก พร้อมเดินหน้าเสริมสร้างองค์กรคุณธรรม เพื่อร่วมสร้างสังคมไทยที่เปี่ยมด้วยคุณธรรม ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิได้ดำเนินโครงการขับเคลื่อนองค์กรคุณธรรมอย่างจริงจัง โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายกิติพงศ์กิติขจร ผู้อำนวยการท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ ได้นำบุคลากรประกาศเจตนารมณ์ร่วมกัน ยึดหลักธรรมทางศาสนา ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง วัฒนธรรมไทยและคุณธรรม ห้า ประการ ได้แก่ พอเพียง วินัย สุจริต จิตอาสา และกตัญญู มีการแต่งตั้งคณะทำงานขับเคลื่อนองค์กรคุณธรรมประจำท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ เพื่อกำหนดเป้าหมายจากปัญหาที่อยากแก้ และความดีที่อยากทำ พร้อมจัดทำแผนปฏิบัติการที่สอดคล้องกับหลักคุณธรรม โดยได้รับความร่วมมือจากบุคลากรทุกระดับ เพื่อขับเคลื่อนองค์กร สู่การเป็นแบบอย่างขององค์กรคุณธรรมอย่างแท้จริง ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ ได้จัดทำแผนการดำเนินงานรวมทั้งสิ้น สิบห้า โครงการ ดังนี้ หนึ่ง ซุ้มน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณในหลวงรัชกาลที่ เก้า สอง เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเจริญพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พนักงานและลูกจ้างท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ จึงร่วมกันทำความดี โดยการปล่อยปลาโยนลูก อี เอ็ม ภายใต้โครงการคลองสวยน้ำใส สาม พิธีทอดกฐินสามัคคี เพื่อบูรณปฏิสังขรณ์ศาลาการประเรียนและถาวรวัตถุที่ได้รับความเสียหายจากเหตุเพลิงไหม้เมื่อปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก สี่ กิจกรรมทำบุญตักบาตรเนื่องในเทศกาลปีใหม่ ห้า กิจกรรมมอบอินทผลัมเนื่องในเทศกาลรอมฎอนหรือถือศีลอดของชาวมุสลิม หก กิจกรรมรดน้ำขอพรผู้บริหารเนื่องในเทศกาลสงกรานต์ เจ็ด กิจกรรมเยี่ยมชมการดำเนินงานศูนย์บริการวิชาการเกษตรของมูลนิธิชัยพัฒนา จังหวัดปทุมธานี แปด กิจกรรมรับบริจาคโลหิต ณ ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ เก้า โครงการมอบเงินและของขวัญให้แก่สถานสงเคราะห์เด็กบ้านคาเมเลียนลาดกระบัง สิบ โครงการทำความดีด้วยจิตสำนึกในการให้บริการ สิบเอ็ด กิจกรรม ห้า ส สิบสอง กิจกรรมคัดแยกขยะ สิบสาม กิจกรรมฝลสปันน้ำใจสู่สังคม สิบสี่ กิจกรรมฝลสดูดีปลอดภัย สวมใส่ชุดพนักงานตามระเบียบที่ทอทกำหนด สิบห้า กิจกรรม Earth Hour สอง พันยี่สิบห้า ปิดไฟ หนึ่ง ชั่วโมงเพื่อลดโลกร้อน ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ ดำเนินงานส่งเสริมองค์กรคุณธรรมตามแผนที่กำหนด พร้อมประเมินผล ทบทวน และถอดบทเรียน เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง มีการประกาศเชิดชูบุคลากร และหน่วยงานต้นแบบด้านคุณธรรม พร้อมประชาสัมพันธ์ผ่านทางสื่อโซเชียลมีเดียและบอร์ดประชาสัมพันธ์ ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ ดำเนินงานได้ตามเป้าหมาย โดยจัดสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการทำงาน และส่งเสริมคุณธรรมให้สอดคล้องกับหลักธรรมทางศาสนา ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง วัฒนธรรมไทยและคุณธรรม ห้า ประการ เช่น การจัดซุ้มถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จุดประดิษฐานพระพุทธรูปสำหรับสักการะบูชา พื้นที่ใส่บาตรพระสงฆ์ในตอนเช้า กิจกรรมสรงน้ำพระในช่วงเทศกาลปีใหม่ไทย กิจกรรมทั้งหมดนี้ได้รับการเผยแพร่ผ่านหลายช่องทาง ได้แก่ อีเมล ไลน์ เว็บไซต์ โซเชียลมีเดีย หน้าคอมพิวเตอร์ และบอร์ดประชาสัมพันธ์ ทั้งนี้ ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ ยังคงมุ่งมั่นสร้างคนดีควบคู่คนเก่ง เพื่อยกระดับองค์กรและสังคมไทยให้ก้าวสู่สังคมคุณธรรมอย่างยั่งยืน